ข้อสอบใบขับขี่ภาคทฤษฎีสำหรับรถยนต์รถจักรยานยนต์50ข้อพร้อมเฉลย ข้อที่ 1 ข้อใดไม่ใช่การมองที่ถูกวิธีในขณะขับรถ ไม่ใช่การมองที่ถูกวิธีในขณะขับรถคำตอบ มองไปยังสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการขับรถ ข้อที่ 2 กรณีออกรถถ้าปล่อยคลัตช์เร็วจะมีผลอย่างไร กรณีออกรถถ้าปล่อยคลัตช์เร็วจะมีผลอย่างไรคำตอบ จะกระตุกและดับ จะกระตุกและดับ ข้อที่ 3 จากภาพผู้ขับขี่รถคันกอไก่ต้องการขับรถตรงไปจะต้องปฏิบัติอย่างไรกอไก่คือสีเทานี้ต้องการขับตรงไปจะต้องปฏิบัติอย่างไรในเมื่อมาถึงทางแยกนี้พร้อมกันไม่มีสัญญาณไฟควบคุมเขาต้องหยุดรอให้รถคันขอไข่ขับผ่านไปก่อนเพราะเป็นกฎของรถด้านซ้ายได้ไปก่อนข้อที่ 4 เขตปลอดภัยหมายความว่าอย่างไร เขตปลอดภัยหมายความว่าอย่างไร ที่เป็นเส้นทะแยงเหลืองอยู่ตรงกลางคำตอบพื้นที่ในทางเดินรถที่มีเครื่องหมายแสดงไว้ให้เห็นได้ชัด คือชัดเจนทุกเวลาสำหรับให้คนเดินเท้าที่ข้ามทางหยุดรอ หรือให้คนที่ขึ้นหรือลงจากรถหยุดรอก่อนที่จะข้ามทางต่อไป นี่คือเขตปลอดภัย รถห้ามมาแซงมาจอดมาหยุดแล้วก็มากลับรถตรงพื้นที่เขตปลอดภัย ข้อที่ 5 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร เครื่องหมายนี้ก็เป็นเครื่องหมายบนพื้นทางเป็นเส้นแบ่งช่องจราจรเส้นขาวคำตอบ สามารถเปลี่ยนช่องเดินรถหรือช่องจราจรหรือสามารถแซงได้ข้อที่ 6 ในขณะที่กำลังขับรถถ้าฝากระโปรงหน้ารถเปิดผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ในขณะที่กำลังขับรถถ้าฝากระโปรงหน้ารถเปิดผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ลดความเร็วและจอดข้างทางเพื่อปิดฝากระโปรงให้เรียบร้อย ข้อที่ 7 ภายหลังออกรถไปประมาณ 3-4 เมตร ควรทดสอบระบบใด ควรทดสอบระบบเบรก ข้อที่ 8 เมื่อท่านรับประทานยาแก้ไอที่ได้จากเพื่อน ก่อนขับรถควรปฏิบัติอย่างไร ยาแก้ไอ ท่านต้องตรวจสอบฉลากว่ายาที่ใช้มีผลต่อการขับรถหรือไม่ ต้องตรวจสอบก่อนว่ายาที่ใช้มีผลต่อการขับรถหรือไม่ ข้อที่ 9 เมื่อรถของท่านเสียบริเวณกลางถนน ท่านควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อรถเสียบริเวณกลางถนน ก็ต้องเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินและนำรถจอดเข้าข้างทาง ข้อที่ 10 การขับรถในเส้นทางที่ไม่ชำนาญ ควรปฏิบัติอย่างไร การขับรถในเส้นทางที่ไม่ชำนาญควรปฏิบัติอย่างไร ท่านจะต้องสังเกตป้ายจราจรหรือสัญลักษณ์ สังเกตป้ายจราจรหรือสัญลักษณ์ ข้อที่ 11 เมื่อถึงทางรถไฟและมีรถไฟกำลังแล่นผ่าน ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร เมื่อถึงทางรถไฟแล้วมีรถไฟแล่นผ่าน เราก็ต้องหยุดรถให้ห่างจากทางรถไฟไม่น้อยกว่า 5 เมตร หยุดรถให้ห่างจากทางรถไฟไม่น้อยกว่า 5 เมตร ข้อที่ 12 ข้อใดเป็นการขับรถอย่างปลอดภัย ขับรถอย่างปลอดภัยก็คือตามตัวอย่างภาพคำตอบควรเว้นระยะห่างจากรถคันหน้า ในระยะที่ผู้ขับขี่สามารถหยุดรถได้ทัน เป็นการขับรถอย่างปลอดภัยก็คือเว้นระยะห่างจากรถคันหน้า ในระยะที่ผู้ขับขี่สามารถหยุดรถได้ทัน เป็นคำตอบข้อที่ 13 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร เครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายเป็นป้ายเตือน ให้ทราบว่าข้างหน้านี้จะมีลักษณะของสะพานซึ่งมันแคบ ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติโดยขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังรถที่สวนมาจากอีกฝั่งหนึ่งของสะพานเพราะเป็นสะพานแคบ ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังรถที่สวนมาจากอีกฝั่งหนึ่งของสะพาน ข้อที่ 14 หากท่านกำลังขับรถตามหลังรถขนาดใหญ่ที่กำลังเปิดสัญญาณไฟเลี้ยว คือเลี้ยวซ้าย แต่ตัวรถค่อยๆขึ้นไปทางด้านขวา ท่านควรปฏิบัติอย่างไร เราต้องรักษาระยะห่างในระยะปลอดภัย ข้อที่ 15 ข้อใดเป็นการเตรียมความพร้อมของรถก่อนขับรถ เตรียมความพร้อมของรถก่อนขับรถคำตอบก็คือ ตรวจลมยาง เบรก น้ำมันเครื่อง ข้อที่ 16 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร เป็นป้ายเตือนในงานก่อสร้างทาง แสดงว่าทางข้างหน้านี้ ให้ผู้ขับขี่ขับช้าลงคำตอบให้ขับรถให้ช้าลง เพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าต้องใช้ทางเบี่ยงซ้าย ต้องใช้ทางเบี่ยงซ้าย ข้อที่ 17 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร เป็นป้ายบังคับ ลูกศรชี้ไปฝั่งทางด้านขวา เป็นการห้าม ก็คือห้ามเลี้ยวขวาหรือกลับรถ ข้อที่ 18 ลมยางล้อหน้าอ่อนจะมีผลต่อการขับขี่อย่างไร ลมยางล้อหน้าอ่อนจะมีผลต่อการขับขี่อย่างไร ยางล้อหน้าสึกหรอและรถกินน้ำมันมากขึ้นเป็นคำตอบ ข้อที่ 19 จากรูปหากรถที่ท่านกำลังจะแซงเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวา ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร เรากำลังจะแซงรถข้างหน้า เขาเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวา เราก็ต้องชะลอความเร็วและรอจนกว่าคันหน้าเลี้ยวผ่านไป ชะลอความเร็วและรอจนกว่าคันหน้าเลี้ยวผ่านไป ข้อที่ 20 รูปใดต่อไปนี้เป็นการรัดเข็มขัดนิรภัยที่ไม่ถูกต้อง ที่ไม่ถูกต้องนะ จากภาพที่ไม่ถูกต้องก็คือรูปที่ 2 และ 3 ต่อไปข้อที่ 21 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรป้ายเตือนงานก่อสร้างทาง เราต้องขับช้าลง เพราะว่า และต้องระมัดระวังด้วยคำตอบให้ขับรถช้าลงและระมัดระวังเครื่องจักรกำลังทำงาน เครื่องจักรกำลังทำงาน ข้อที่ 22 เมื่อขับรถในถนนนี้ควรเตรียมพร้อมและปฏิบัติอย่างไร ข้างหน้าก็จะมีรถใหญ่ออกมาเราก็ต้องลดความเร็วและให้ทางแก่รถบรรทุก ให้ทางแก่รถบรรทุก ข้อที่ 23 ข้อใดเปิดไฟหน้ารถไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง คำตอบเมื่อต้องเร่งรีบไปทำงาน เมื่อต้องเร่งรีบไปทำงาน ข้อที่ 24 เมื่อมีผู้อื่นแบ่งปันน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนให้ท่านข้อใดไม่ควรปฏิบัติ ข้อใดไม่ควรปฏิบัติ คำตอบ เปิดไฟสูงแสดงการขอบคุณ เปิดไฟสูงแสดงการขอบคุณ ข้อที่ 25 ท่านคิดว่าข้อใดเป็นการขับขี่รถที่ไร้ซึ่งจิตสำนึก ไร้ซึ่งจิตสำนึก ข้อที่ 2 เป็นคำตอบ ขับรถในขณะที่อ่อนเพลียง่วงนอนหรือดื่มสุรา ต่อไปข้อที่ 26 จากภาพรถคันใดมีสิทธิ์ใช้ทางได้ก่อน คันขอเป็นทางเอกคันกอมีป้ายบังคับเป็นทางโทดังนั้น คันที่มีสิทธิ์ใช้ทางได้ก่อนก็คือ รถคันขอเนื่องจากอยู่ในทางเอก ข้อที่ 27 เครื่องหมายนี้เส้นขาวหมายความว่าอย่างไร คำตอบเส้นชะลอความเร็ว เส้นชะลอความเร็ว ต่อไป ข้อที่ 8 ในทางร่วมทางแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟ ถ้าขับรถมาถึงพร้อมกันรถคันใดมีสิทธิ์ขับผ่านไปได้ก่อน มาถึงพร้อมกันแยกไม่มีสัญญาณไฟ กฎเขาบอกว่ารถด้านซ้าย มีสิทธิ์ไปก่อนคำตอบคือรถคันขอ ข้อที่ 29 ผู้ขับขี่ไม่ควรรับประทานยานอนหลับก่อนขับขี่ไม่ว่ากรณีใดใช่หรือไม่ คำตอบ ใช่ ข้อที่ 30 เครื่องหมายขอบทางขาวแดงหมายความว่าอะไร ขอบทางขาวแดง หมายความว่า ห้ามหยุดห้ามจอดรถทุกชนิด ห้ามหยุดห้ามจอดรถทุกชนิด จากรูปข้อที่ 31 หากท่านต้องการขับตรงไปท่านควรระมัดระวังและปฏิบัติอย่างไร ระมัดระวังและปฏิบัติอย่างไรก็คือ ลดความเร็วลงและให้ทางแก่รถที่เลี้ยวออกมา ข้อที่ 32 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร เป็นป้ายบังคับพื้นสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ให้ทิศทางเลี้ยวไปทางซ้าย ก็แสดงว่าให้เราเลี้ยวซ้าย ข้อที่ 33 บุคคลใดในข้อต่อไปนี้ สามารถขอรับใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลได้ บุคคลใดในข้อต่อไปนี้สามารถขอรับใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลได้ ข้อ 1 เป็นผู้อยู่ระหว่างถูกพักใช้ใบอนุญาตจะไม่ได้นะ 2. บุคคลวิกลจริตจิตฟั่นเฟือนก็ไม่ได้ 3. เป็นผู้อยู่ระหว่างถูกยึดใบอนุญาตก็ไม่ได้ ดังนั้นข้อที่ 4 นายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการ จนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ เป็นคำตอบ ข้อที่ 34 ท่านควรใช้ไฟฉุกเฉินในกรณีใด ใช้ไฟฉุกเฉิน ก็ต่อเมื่อรถของท่านเสียเป็นคำตอบ ข้อที่ 35 บริเวณใดจอดรถได้คำตอบบริเวณที่มีช่องจอดรถ ข้อที่ 36 หากกำลังขับขี่รถอยู่บนถนนแล้วฝนเริ่มตกผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ฝนเริ่มตกผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรคำตอบลดความเร็วของรถลง ข้อที่ 37 ข้อใดต่อไปนี้คือประโยชน์สูงสุดของการใช้เกียร์ต่ำในขณะลงทางลาดชัน ประโยชน์สูงสุดของการใช้เกียร์ต่ำในขณะลงทางลาดชันคำตอบคือ เพื่อเป็นการหน่วงความเร็วของรถ เพื่อเป็นการหน่วงความเร็วของรถ ข้อที่ 38 เมื่อเห็นกลุ่มควันจากห้องเครื่องขณะขับรถ ผู้ขับรถควรปฏิบัติอย่างไร ควรปฏิบัติอย่างไรคำตอบ ตั้งสติและขับรถจอดข้างทาง ข้อที่ 39 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร ป้ายบังคับทิศทางลูกศรชี้ไปทางซ้าย ห้าม ก็คือห้ามเลี้ยวซ้ายหรือกลับรถ ข้อที่ 40 สิ่งใดต่อไปนี้มีผลทำให้รถเปลืองน้ำมัน มีผลทำให้รถเปลืองน้ำมัน คำตอบ บรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กำหนด บรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กำหนด ข้อที่ 41 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร เป็นป้ายเตือน เขียนว่าอันตราย แสดงว่าทางข้างหน้า จะมีอันตราย อย่างเช่น ไหลทางทรุด ดินสไลด์ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ ดังนั้น เราต้องปฏิบัติโดยการ ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังทางข้างหน้าอาจมีอันตรายเช่นอุบัติเหตุ ทางทรุด ข้อที่ 42 ก่อนจะเปลี่ยนช่องทางหรือแซงรถทุกครั้งต้องปฏิบัติอย่างไร ก่อนจะเปลี่ยนช่องทางหรือแซงรถทุกครั้งต้องปฏิบัติอย่างไร คำตอบต้องให้สัญญาณให้รถคันอื่นรับรู้ ต้องให้สัญญาณให้รถคันอื่นรับรู้ ต่อไปข้อที่ 43 ขณะขับรถยางรถแตก จะมีอาการอย่างไร ยางรถแตกจะมีอาการอย่างไร คำตอบ พวงมาลัยจะหนักรถจะเอียง พวงมาลัยจะหนักรถจะเอียง ข้อที่ 44 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร เราต้องขับรถให้ช้าลงเพิ่มความระมัดระวังผิวทางขรุขระมาก ผิวทางขรุขระ ข้อที่ 45 เมื่อ ข้อที่ 45 ห้ามมิให้ผู้ขับขี่รถแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นขณะที่มีหมอกฝุ่นฝนหรือควัน จนไม่อาจเห็นทางข้างหน้าได้ในระยะเท่าใด คำตอบ 60 เมตรนะ60 เมตรสั้นไปห้ามแซง ข้อที่ 46 จากรูปผู้ขับขี่รถคันสีแดงควรปฏิบัติอย่างไร รถคันสีแดงต้องปฏิบัติอย่างไร คำตอบมองกระจกข้าง ให้สัญญาณไฟเลี้ยวขวา และเปลี่ยนช่องทางเมื่อปลอดภัย มองกระจกข้างให้สัญญาณไฟเลี้ยวขวาและเปลี่ยนช่องทางเมื่อปลอดภัย 47 เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร ป้ายบังคับ มีรถจักรยานยนต์อยู่ด้านใน ห้ามรถจักรยานยนต์ผ่าน ข้อที่ 48 เมื่อพบสิ่งอันตรายข้างหน้า ควรมองกระจกรถเพราะเหตุใด ควรมองกระจกรถเพราะเหตุใด คำตอบ เพื่อประเมินว่าสิ่งที่กำลังจะปฏิบัติส่งผลต่อรถที่ขับตามหลังมาอย่างไร ข้อที่ 49 ขณะฝนตกใหม่ๆ รถมักลื่นไถลเพราะเหตุใด ฝนตกใหม่ๆ รถมักลื่นไถลเพราะเหตุใด ก็ว่า น้ำฝนจะกลายเป็นแผ่นฟิล์มรองรับระหว่างยางกับพื้นถนน ข้อที่ 50 รถยนต์มีอายุครบกี่ปีต้องนำไปตรวจสภาพรถก่อนเสียภาษีประจำปี รถยนต์กี่ปีต้องนำไปตรวจสภาพรถก่อนเสียภาษีประจำปี คำตอบ 7 ปี 7 ปี ถ้าเป็นจักรยานยนต์ 5 ปี